สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง MAMA X2 อีกเช่นเคยวันนี้ผมอยู่กับเซิร์ฟ FREERME City เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไปเอาของขวัญเด็ดใหม่ด้วยนะครับ ก็กด N นะครับ ก็จะได้คาถาปองเงินนะครับผมเดี๋ยวไปเขาก็ให้รถฟรีนะครับ รถทำงานนะครับ ก็ตรงนี้ก็จุดเปิดรถนะครับ
Nope.
ก็กดทีไปเลยนะครับ กด N นะครับ ก็สตาร์ทปุ๊บนะครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปรีระบบดีกว่า ไปกั้น
A few moments later.
ตรงก็ซื้อบ้านนะครับ ตอนนี้ซื้อบ้านได้นะครับ ก็400,000นะครับผม บ้านส่วนตัวนะครับผม เดี๋ยวไปรีวิวระบบอีกนะครับ ไปกั้น
A few moments later.
อันนี้ก็เกาะลอยฟ้านะครับ กดทีไปเลย นี่นะครับผมเกาะลอยฟ้าก็มีบาคาร่านะครับ เดินไปเลย อันนั้นคือแอดมินนะครับ เดินไป เดินไป แอดมินตดเปล่า เอาแอดมินตกขึ้นมาละ น่าจะบัก ก็ทับนะครับ กดทับ บาคาร่าและอันหนึ่งนะครับ เดิมพัน100แค่นี้ กดฟ้า ได้ไหม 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 เอาแพ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูระบบอื่นไป
A few moments later.
ตรงนี้จุดเปลี่ยน skin นะครับสื่อ skin นะครับ 3D นะครับ แอดก็บอก 3D นะครับ กด N นะครับ skin ธรรมดานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวดู skin donate ดีกว่า นี้ก็ skin donate นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวดูระบบต่อไปดีกว่า จุดนี้น่าจะจุดซื้ออาหารนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วกด N จะซื้อเลย ซื้อแล้วนะครับไปที่โต๊ะเลยนะ ถึงที่โต๊ะแล้วเกิดแล้วก็ตกลงนะครับอันนี้น่าจะไม่ได้นะครับ แป๊บนึง กด N เพิ่มว่างแล้วก็นั่ง พอนั่งก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูระเบิดต่อไปดีกว่าไปอันนี้คืออวกาศนะครับ ต้องซื้อชุดอวกาศก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แอดมิน เสร็จก่อนนะครับ ใส่ชุดอวกาศไปเลย นี่นะครับ แล้วกด N เพื่อเข้านะครับ นี่นะครับ <coughs> กด N เพื่อซื้อ นะครับตกลงเลย เดี๋ยวไปกดกัน มันจะมี4จุดนะครับ อันนี้แอดมิน ทำอยู่ เดี๋ยวไปหาจุดกัน ระบบเขาก็คล้าย FiveM มากเลยนะครับ นี่นะครับระบบเมือง FiveM มาก เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปเลยนะครับผม นี่คือจุดทำงานนะครับกวานะครับ แต่มันต้องมีแคมป์นะครับ เดี๋ยวให้แอดตั้งแคมป์นะครับ แคมป์ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปล่ากวางดีกว่า แอดจะล่าเองนะครับ มีดผมไม่มีครับให้แอดล่าแล้วก็ผมเก็บนะครับ ไปล่ากวางไปเลยนะครับ ไป แอดไปดิ ไปเลยแอด ไปละ นั่น ฆ่ากวางไปเลยนะครับ ฆ่าไปละ แล้วกด N เลยนะครับ ก็ รีวิวคร่าวๆนะครับ ก็งานอื่นก็เหมือนไฟเหมือนระเบิด เซิร์ฟอื่นแหละ ก็มีคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย